ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันจริง
หนึ่งมือถือนะครับ เครื่องนี้เป็น Samsung Galaxy A10s นะครับ
แต่มันมีลักษณะแปลก แต่ไม่มากครับ ความหนาแน่นต่างกัน
อาการก็คือ
น้ำเนินหนากว่า และวัตถุแตกต่างกัน
ใช้ Wi-Fi ไม่ได้นะครับนี่
และทรายที่พัดจากที่นี่ เมื่อมองดูแล้วนะครับ
กดเข้าไปนะครับ
ก็มีลักษณะเหมือนกับทะเลทรายหลายแห่งบนโลกของเราเลยครับ จากการเปรียบเทียบรูปร่างของเนิน
นี่ครับ
และปฏิกิริยาต่อสภาพแวดล้อมที่เหลือ
เด้งออกนะครับนี่
เราจึงได้ทำให้เข้าใจว่าโครงสร้างเหล่านี้ก่อตัวขึ้นได้อย่างไร
เห็นไหมครับนี่
และตัวอย่างเช่นรูปร่างเนินที่แตกต่าง
เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ก็ซิมออกเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนื่องจากกระแสลมที่พัดต่างกันนะครับ ดังนั้นเป้าหมายคือไขปริศนาเส้นของไททัน
ตัวนี้สแกนลายมือด้านหลังนะครับ
โดยการตรวจสอบพื้นของทะเลทราย
ต้องระวังนะครับ
ขั้นแรกของลอเรนคือปล่อยว่าวติดกล้องถ่ายรูปเพื่อดูภาพรวมทางอากาศ เขากำลังหาสถานที่
เจ็บเล็บนะครับช่วงนี้
ที่มีรูปร่างเป็นเส้นเหมือนกับไททัน เขาติดตั้ง GPS ที่รถวิบากลุยเนิน
เครื่องนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ
ความสูงของเนิน
นี่คือแกะครั้งแรกนะครับ
และองศาความชันของมัน รูปร่างของเนินทรายเปลี่ยนไป
กดได้นะครับก็
นาทีต่อนาที
เอาสายแพรสแกนลายมือออกนะครับ
ลอเรนตั้งเสา มีธงยาว
แกะเป็นบอร์ดนะครับ
ติดไว้ อันที่จริง เขาตั้งเสาเป็นแนวยาวตามพื้นที่ลาดชันนี้ ทำแบบนี้ จะแสดงให้เห็นชนิดของลม ที่กำเนิดเนินประเภทนี้
จะขออภัยนิดนึงนะครับแขนบัง
ลมพัดจากด้านซ้ายของจอ
Stop วิดีโอ
ผ่านเนินลาดลอเรนคาดว่า
เนี่ยครับ
กระแสลมที่พัดที่ไททันจะต้องพัดจากซ้ายไปขวา
มาต่อกันเลย เอาแบตออกก่อนนะครับก่อนจะเอาอย่างอื่นก็แบตออกก่อน
และคาดกันว่า กระแสลมที่พัดทรายในไททัน น่าจะมีกำลังอ่อนกว่ากระแสลมที่พัดบนโลก เหตุผลก็คือ แรงโน้มถ่วงของไททันแค่1/7ของโลกเท่านั้น การกระทำเล็กๆสามารถส่งผลที่ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นบนไททันผลกระทบที่คล้ายกับสิ่งที่เห็นบนโลกซึ่งเกิดจากกระแสลมอ่อนๆ แต่ไททันยังเป็นโลกที่มีพลัง ซึ่งทางธรณีวิทยากล่าวว่ากระบวนการยังคงเกิดขึ้น และความจริงก็คือเนินทรายบอกอะไรเราได้ ตัวอย่างเช่น กระแสลมที่พัดรอบเนินทรายยังคงเคลื่อนไหว ซึ่งเราจะเห็นดาวเคราะห์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นโลก
ในยุคที่ความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ แน่ใจได้เลยว่าฟันคุณสะอาดแล้วทำความสะอาดด้วยเมโก้โพลีเดนที่มี 4 ประสิทธิภาพทำความสะอาดฟันปลอมได้เป็นอย่างดี แม้ในจุดที่ยากจะเข้าถึงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้พร้อมลดแบคทีเรีย สาเหตุหนึ่งของกลิ่นปากได้ถึง 99.90%ช่วยให้ฟันปลอมสะอาด เมโก้โพลีเดนใหม่ขนาด 30 เม็ดขยาย
ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ชิป Wi-Fi ก็เดี๋ยวเราจะมาป้องกันชุด อื่นที่จะมีผลในการเป่าลมร้อนนะครับ
ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined. มีลักษณะที่ไม่คาดคิดอีกอย่าง
ตรงนี้ก็จะมีรูไม้นะครับ
ที่มองเห็นจากภาพที่ถ่ายโดยฮุกเกนส์
ซึ่งถ้าโดนความร้อนมากๆไม้ก็มีโอกาสเสียได้นะครับ
เมื่อมองก้อนน้ำแข็ง
ก็จะใช้เป็นฟอยล์นะครับ
อย่างใกล้ๆมันชวนให้นึกถึงก้อนหินที่มี
ปิดบังไว้แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ
ตาม แม่น้ำบนโลก ขอบที่แหลมคมเริ่มสึกหรอขั้วกลมๆคล้ายกับกรวด อาจเป็นไปได้ว่ามีของเหลวบนไททัน
ก็ถ้าได้ทั้งสองชั้นก็จะดีนะครับ
การค้นพบนี้ดึงดูดความสนใจ และสร้างความประหลาดใจ
ให้มันกระทบความร้อนไปจุดอื่นนะครับ
ในขณะเดียวกัน ยานอวกาศคาสสินี ได้ค้นพบสิ่งที่น่าประหลาดใจด้วยตัวเอง
ก็ ได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับแล้วก็
นั่นคือ
หามุม
รอยจุดด่างขนาดใหญ่ ถูกพบที่ขั้วโลกเหนือของไททัน การสังเกตการณ์ด้วยเรดาร์แสดงให้เห็นว่ามันคือทะเลสาบ มีจำนวนหลายร้อยแห่ง และบางแห่งก็มีขนาดใหญ่ นี่เป็นครั้งแรกที่พบของเหลวอยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงอื่น นอกเหนือไปจากโลก
ก็ใช้ลมร้อนเป่าออกนะครับ นี่ก็ใช้ลมร้อนประมาณ350ตามวัดเองของผมนะครับ
เจสองทำ ชื่อปาน
ทะเลสาบมีเกาะอยู่กระจัดกระจายและหล่อเลี้ยงแม่น้ำ
ปาน เจสองทำ
แต่ด้วยอุณหภูมิพื้นผิวที่ติดลบ
ชอบไหมคะ
180 องศา ไม่ว่าน้ำ
ปาน
ไม่ต้อง
ที่ไหนบนไททัน
แย่ลึกนะครับ
ก็เป็นน้ำแข็ง
อืม
แล้วของเหลว
ช่างหนึ่งเจสองทำชื่อปานปาน
ที่อยู่ในทะเลสาบนั้น
โอเครอก่อน เดี๋ยวประกอบให้
มันก็คือ
ตอนไหนให้เราตอนนี้เลย
รอเลย
เปลี่ยนเลยค่ะ
ครับ
10 นาที
ก๊าซมีเทนของเหลว
10 นาทีได้
ถ้าอยู่บนโลกมันคือไอน้ำปกติ
ครับก็ออกมาแล้วนะครับตัวนี้
แต่ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำมากขนาดนี้ มันจึงควบแน่นเป็นของเหลว ก๊าซมีเทน
ทีนี้ก็ จะใช้เป็น
ละลาย ที่ติดลบ
ฟักหลอดนะครับ
182 องศาเซลเซียส
จะใส่ฟักเข้าไปเพื่อป้องกัน
แต่ถึงจุดเดือดที่ติดลบ 161 องศา
การเสียหายและการ
ในช่วงระหว่าง 50 องศาถึง 72 องศา
ให้ตะกั่วมันจับได้ดีขึ้นนะครับ
มันก็รูปในสถานะของเหลว อุณหภูมิพื้นผิวของไททันเหมาะอย่างมากกับก๊าซมีเทนเหลว
สำหรับผมจะใช้เป็น ผมไม่ได้ใช้เป็นในนี่อย่างคนอื่นเขานะครับ
ก๊าซมีเทนประกอบด้วย
ผมจะใช้เป็นเข็มนะครับ
ไนโตรเจนคาร์บอน และ 4อะตอมไฮโดรเจน
คนอื่นอาจจะใช้คัตเติ้ลบัตนะครับ
ซึ่งเป็นไฮโดรคาร์บอนที่ง่ายที่สุด และมันก่อให้เกิดของเหลวจำนวนมากในทะเลสาบไททัน ของเหลวอีกส่วนคือก๊าซอีเทนไฮโดรคาร์บอนอีกชนิดที่มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกัน นักวิทยาศาสตร์ที่ห้องปฏิบัติการจรวดขับดันพยายามศึกษาว่าทะเลสาบที่มีก๊าซมีเทนในไททันเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยทำการทดลองที่นี่บนโลก คริสโตเฟอร์ โซตา ผู้เชี่ยวชาญเรื่องวัตถุน้ำแข็งที่พบในระบบสุริยะ เครื่องมือนี้เรียกว่าไททันแชมเบอร์ ด้วยความกดอากาศภายในที่ 1.5 บาร์
นั่นไงครับ ผมอีกแล้ว
และอุณหภูมิติดลบ
ตลอดนะครับผมอะ
180 องศาเซลเซียส
วันนี้ 3รอบแล้ว การฟักออกจากหลอดเนี่ย
ถือเป็นการจำลองสภาพแวดล้อมของไททัน ภายในมีการวางแผ่นน้ำแข็ง แทนสภาพพื้นผิวของไททัน
พอด
จากนั้นก็วางหียดก๊าซมีเทนเหลว
ฟักของผมอ่ะมันจะหมดอ่ะเนาะครับ
ลงบนพื้นผิวของน้ำแข็ง
มันก็เลยแทงยาก
ก๊าซมีเทน
เลอะหมด
ระเหยทันที
ขี้เกียจล้าง นะครับ แล้วก็มาทำงานของเราต่อ
และถูกดูดซับด้วยน้ำแข็ง
เดี๋ยวเราจะใช้วิธี
เช่นเดียวกับน้ำที่ถูกดูดลง
เป่านะครับแล้วเราไม
ความกระหายของโลก
่ยกออกนะครับ เราจะใช้วิธีสะกิดนะครับ
มันเป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจให้พวกเรามากๆ เราไม่คิดมาก่อนว่าเมื่อก๊าซมีเทน <coughs> เข้าไปในน้ำแข็ง มันจะถูกดูดเข้าไปในน้ำแข็ง มันซึมเข้าไป
โอเคครับเรียบร้อยละ
มันไม่ได้ไหลไปบนน้ำแข็งเลย
เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงนะครับ ให้มันหายร้อนนะครับ
อย่างไรก็ตาม มีโลกใบใหม่
โอเคครับมาทดสอบกันเลย
ซุกซ่อนอยู่
เราทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้สักพักนึงให้มันหายร้อนก่อน ถ้าอยากให้มันหายร้อนไปก็
ดาวเสาร์มีดวงจันทร์มากมาย
พัดลมเป่า แต่ผมไม่ใช้นะครับ จะปล่อยทิ้งให้มันเย็นเองนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าตอนนี้เราจะไม
หนึ่งในนั้น เอนเซลาดัส
่ ยกออกนะครับ เราจะแค่
เอนเซลาดัส
ขยับนิดหน่อยนะครับ
มีความอุ่นเหมือนไททัน
โอ้ขอโทษทีครับใส่ผิดด้าน
และ โลก ที่มีร่องรอยปล่องภูเขาไฟ
ลืมนะครับลืม
ดาวมาร์สมีปล่องภูเขาไฟขนาด
ก็ก่อนจะใส่ขั้วแบตก็ใส่อุปกรณ์ก่อนให้ครบนะครับ
ดวงจันทร์ของดาวเสาร์มีลักษณะแบบนี้ไม่มาก แต่ทุกดวง
อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ
ไม่มีชั้นบรรยากาศ มีแค่ไททัน
ก็ต้องทดสอบกันก่อนถ้าไม่ได้ก็ต้อง
ที่มีชั้นบรรยากาศ ที่ขยายห่างออกไปอวกาศไกลกว่า
อาจจะต้องมาเช็คไฟเช็ค
1,000 กิโลเมตร
จุดอื่นกันต่อนะครับ
จากการวัดปรากฏว่าชั้นบรรยากาศนี้มีไนโตรเจน
ทดสอบกัน
98% ที่เหลือส่วนใหญ่เป็นมีเทน
แล้วทำไมไททันจึงเป็นดวงจันทร์ของดาวเสาร์ดวงเดียว
ระหว่างรอนะครับผมขออนุญาตแกะเครื่องนี้นะครับ
ที่มีชั้นบรรยากาศ
งานด่วน
การไขปริศนาผ่านการทดลองบนโลกได้เริ่มขึ้นโดยยาสุฮิโตะเซกิเน เซกิเนเชื่อว่าชั้นบรรยากาศของไททันเกิดขึ้นโดยกลไกที่ไม่ธรรมดา กลไกอะไร การปะทะของวัตถุท้องฟ้าขนาดเล็ก เซกิเนพยายามจำลองผลกระทบของมันโดยใช้เลเซอร์ เมื่อไททันก่อตัวขึ้นครั้งแรก มวลน้ำแข็งของมันมีแอมโมเนียประมาณ 1%
ตัวนี้เป็นงานด่วนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าด่วน
น้ำทำให้สุญญากาศ
ใช้งานเป็น Oppo ครับ
แผ่นจานน้ำแข็งที่มีน้ำและแอมโมเนีย
โอเคครับเครื่องเปิดติดละมาทดสอบกัน
จะแสดงแทนไททันรุ่นแรก ลำแสงเลเซอร์เข้าไปแล้วจะดีไซน์เป็นไททัน
โอเคนี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะเนี่ย
ขึ้นเหมือนกับจรวด และจากนั้นปะทะแผ่นจานแอมโมเนีย
นี่ไงครับ เปิดค้างได้แล้ว นี่ก็เดี๋ยวเราค้นหาสัญญาณกันนะครับ
นั่นคือการยิงเลเซอร์ แก๊สต่างๆที่ปล่อยออกมาจากแรงปะทะถูกวัด หนึ่งก็คือไนโตรเจน ที่ออกมาจากการสลายตัวของแอมโมเนีย
นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ Wi-Fi
ชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ของไททัน
คือตอนนี้เรายังไม่มีเสานะครับ มันก็เลยทำให้สัญญาณ
มีไนโตรเจนจำนวนมาก
มันอ่อนนะครับ ไม่ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับเนี่ยถ้ามันมีเสาอย่างเงี้ยผมเอานิ้วไปจิ้มที่ขั้วสัมผัสมันนะครับ
จากการคำนวณของเซกิเน โดยอ้างอิงจากการทดลองของเขา
มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ระบุว่า
โอเคครับถือว่าผ่านแล้วนะครับ
แรงปะทะที่เกิดจากวัตถุท้องฟ้าขนาดเล็ก อาจเป็นตัวการสร้างชั้นบรรยากาศแบบนั้น
โอเคครับ งั้นก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดให้กำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
จากปริมาณแอมโมเนีย ที่มีอยู่ในเปลือกโลกของไททันในตอนแรก